ไปประมาณนี้แต่ตัวพองพันก็ ทำงานทุกวันเนาะเห็นงานทุกมื้อมื้อนี้วันอาทิตย์พองพันก็เฮ็ดงานเด้อเด้อวันนี้วันอาทิตย์พองพันก็ทำงานพี่น้องจ๋า อันนี้ถ้วยจ้าพองพันล้างแรกตรงตอนสายๆเนาะที่แรกก็สิเป็นล้างถ้วยล้างจานที่ จังไดล่ะ ที่พองพันล้างน้ำซันไลเนาะอันนี้สิไปล้างน้ำ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าล้างถ้วยล้างจานน้ำก็บ่ได้ดีที่พองพันมีน้ำอยู่ในโอ่ง ดีจะมีน้ำในโอ่ง EP 2พี่น้องจ๋ากดคลิปใดเนาะลงคลิปไว้ให้ครบจ้ะ มื้อละ3คลิปจากช่วงนี้พองพันสิลงมื้อละ3คลิปพี่น้องจ๋า เพราะว่าลงไปแล้วลงไปแล้วเป็นไรอาจจะว่าไปคอมเมนต์เพื่อนไปดูงานให้เพื่อนนู่นนี่นั่นหลายๆบ้านหลายๆหมองหลายๆที่บ่แม่นว่าไป เมื่อคืนพี่น้องไปต้องมีเวลาพักผ่อนไปเป็นเสียงว่าเฮาบ่ได้เงิน เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคลิปที่เฮาลงจ้ะเพราะว่าเฮายังบ่ทันผ่านกฎผ่านเกณฑ์จ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวพองพันก็จะลงสัก3คลิปคะแนนไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรจ้ะนาทีบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังก็ฝากพ่อๆแม่ๆพี่ๆเลิกคลิปหน้าพบกันใหม่จากคลิปนี้ไปเลยจ้ะบาย เลิกคลิปหน้าพบกันใหม่จากคลิปนี้ไปเลยจ้ะบาย 2 ถึง 3คลิปก็พอแล้วพองพันเนาะ ส่วนคลิปเดียวก็คนมันมีกฎมีเกณฑ์ในคลิปเดียวเนาะว่าบ่ฮู้ว่าเฮาสิผ่านยามใดก็ส่งไปเรื่อยๆคือเก่าพี่น้องจ้ะ แต่ผู้ใดอยากเปิดค่าการคะแนนไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรจ้ะนาทีบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังก็ฝากพ่อๆแม่ๆพี่ๆเพิ่นแบ่งเป็น2คลิปคืออัดผู้ละเทียจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะก็จะมีงานส่ง AI จ้ะหลายๆคน หลายๆคนก็คือแบบว่า ข่อยก็บ่มี ล้างสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าล้างถ้วยล้างจานน้ำก็บ่ได้ดีที่บางบ้านมีน้ำอยู่ในโอ่ง ดีจะมีน้ำในโอ่ง EP 2พี่น้องจ๋ากดมาเห็นหลายๆก็ไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับหมู่ไปสร้างปฏิสัมพันธ์ไปมีปฏิสัมพันธ์กับหมู่หมายถึงว่าไปคอมเมนต์เพื่อนไปดูงานให้เพื่อนนู่นนี่นั่นหลายๆบ้านหลายๆหมองหลายๆที่บ่แม่นว่าไป เมื่อคืนพี่น้องไปต้องมีเวลาพักผ่อนไปเป็นเสียงไปประมาณนี้แต่ตัวพองพันก็ ทำงานทุกวันเนาะเห็นงานทุกมื้อมื้อนี้วันอาทิตย์พองพันก็เฮ็ดงานเด้อเด้อวันนี้วันอาทิตย์พองพันก็ทำงานพี่น้องจ๋า อันนี้ถ้วยจ้าพองพันล้างแรกขนาดแต่ว่าทางเฟซบุ๊กเพิ่นได้เงินของพี่น้องจ๋าแต่ก็สิลงไว้จ้ะแต่ก็สิบ่ลงหลายเพราะว่าถ้าลงหลายไปเฟซบุ๊กเพิ่นก็ เอาโฆษณาเข้าให้เฮาทุกคลิปแต่ว่าประโยชน์ส่วนหลายสิอยู่กับเฟซบุ๊กจ้ะเพราะว่าเพิ่นเอาโฆษณาเข้าของเฮาแล้วเพิ่นก็หารายได้จากคลิปของเฮาไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ส่งตอนสายๆเนาะที่แรกก็สิเป็นล้างถ้วยล้างจานที่ จังไดล่ะ ที่พองพันล้างน้ำซันไลเนาะอันนี้สิไปล้างน้ำคะแนนไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรจ้ะนาทีบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังก็ฝากพ่อๆแม่ๆพี่ๆเราพี่น้องจ๋าเพราะว่า มันสิยาวโพดเนาะถ้าเป็นคลิปเดียวมันก็จะยาวพอพากับพองพันบ่ทันผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพียงแต่ว่าพองพันสีลงคลิปแบบนี้เพื่อที่ว่า จะได้ รักษา ช่วงที่พองพันลงแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยอ่ะคลิปนี้สั้นนี่เลยพี่น้องจ๋า มันยาวโพดเนาะเว้าหลายยายห้ามพองพันเป็นคนมักเว้าขอบคุณทุกโปรไฟล์นะจ๊ะแล้วถ้าบ่ยันผ่านกฎผ่านเกณฑ์แต่ว่าเฮาก็บ่มีรายได้แต่ทางรายได้น่ะค่ะก็คือทางเฟซบุ๊กเพิ่นเอาไปแล้วพี่น้องจ๋าตัวเฮาสิผ่านกฎผ่านเกณฑ์มิฉะนั้นก็คือลง1ถึง2ไลค์แล้วนะตอนนี้กดไลค์แล้วแต่ว่าลืมพี่น้องนึกว่าเจ้าของกดไลค์แล้วบ่ได้กดพี่น้องจ๋า จนล้างสิแล้วแหละ ก็บ่เป็นหยังเนาะ เพื่อนๆ เขามาซอยดันหน้าที่ให้พองพันเลยเด้อพี่น้องจ๋าเนาะเพราะว่า ถ้าลงหลายๆก็บ่มีอันถามว่ามีประโยชน์บ่ก็มีประโยชน์จ้ะมีไปคะแนนไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรจ้ะหน้าที่บ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังก็ฝากพ่อๆแม่ๆพี่ๆเราพี่น้องจ๋าเพราะว่า มันสิยาวโพดเนาะถ้าเป็นคลิปเดียวมันก็จะยาวพอพากันมาเห็นหลายๆก็ไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับหมู่ไปสร้างปฏิสัมพันธ์ไปมีปฏิสัมพันธ์กับหมู่มาส่งตอนสายๆเนาะที่แรกก็สิไปล้างถ้วยล้างจานที่ จังได๋ล่ะ ที่พงพันล้างน้ำซันไลเนาะอันนี้สิไปล้างน้ำถ้วยแล้วเขาก็บ่อยากเอาล้างอีกเขาก็บ่อยากเอาลงอีกลงไปโลดจ้ะ มันเป็นอันนี้ของเฮา ของพันบ่ทันผ่านกฎผ่านเกณฑ์เลยจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะ โฆษณาแต่ว่าทางเฟซบุ๊กเพิ่นได้เงินของพี่น้องจ้ะแต่ก็สิลงไว้จ้ะแต่ก็สิบ่ลงหลายเพราะว่าถ้าลงหลายไปเฟซบุ๊กเพิ่นก็เอาโฆษณาเข้าให้เฮาทุกคลิปแต่ว่าประโยชน์ส่วนหลายสิอยู่กับเฟซบุ๊กจ้ะเพราะว่าเพิ่นเอาโฆษณาเข้าของเฮาแล้วเพิ่นก็หารายได้จากคลิปของเฮาไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ลงไปแล้ว เพิ่นเอาโฆษณาเข้าแต่เฮาบ่ได้เงินเฮาบ่ได้เงินในคนแบ่งเป็น2คลิปคืออัดผู้ละเทียจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะก็จะมีงานส่ง AI จ้ะหลายๆคนก็คือแบบว่า ข่อยก็บ่มีล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยอ่ะคลิปนี้ซ้ำนี่เลยพี่น้องจ๋า มันยาวโพดเนาะเว้าหลายยายห้ามพองพันเป็นคนมักเว้าขอบคุณทุกโปรไฟล์นะจ๊ะเริ่มสวยแล้วเขาก็บ่อยากเอาล้างอีกเขาก็บ่อยากเอาลงอีกลงไปโลดจ้ะ มันเป็นอันนี้ของเฮาของพันบ่ทันผ่านกฎผ่านเกณฑ์เลยจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า ลงคลิปใดเนาะลงคลิปไว้ให้ครบจ้ะ มื้อละ3คลิปจ้ะช่วงนี้ของพันสิลงมื้อละ3คลิปพี่น้องจ๋า เพราะว่าลงไปแล้วเป็นไรเก้าพี่น้องจ๋าเพราะว่า มันสิยาวโพดเนาะถ้าเป็นคลิปเดียวมันก็จะยาวพอพากับประโยชน์แต่ว่าประโยชน์ส่วนหลายสิอยู่กับเฟซบุ๊กจ้ะเพราะว่าเพิ่นเอาโฆษณาเข้าของเฮาแล้วเพิ่นก็หารายได้จากคลิปของเฮาไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์คลิปใดเนาะลงคลิปไว้ให้ครบจ้ะ มื้อละ3คลิปจ้ะช่วงนี้ของพันสิลงมื้อละ3คลิปพี่น้องจ้ะ เพราะว่าลงไปแล้วเป็นไรของพันบ่ทันผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพียงแต่ว่าของพันสีลงคลิปแบบนี้เพื่อที่ว่า จะได้ รักษาช่วงที่พงพันลงเนาะตอนนี้ก็จะลงแค่3คลิปก็พอจ้ะ2 ถึง 3คลิปประมาณนี้แหละพี่น้องจ้ะ อาจสิปรับเปลี่ยนใหม่เนาะคะแนนบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยัง เจ้าเรียบร้อยแล้วจ้ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยอ่ะคลิปนี้ซ้ำนี่เลยพี่น้องจ้ะ มันยาวโพดเนาะ เว้าหลายยายห่าง ผ่องพรรณเป็นคนมักเว้า ขอบคุณทุกโปรไฟล์นะจ๊ะ แล้วเพื่อนเขามาซอยดันนาทีให้ผ่องพรรณนี่เด้อพี่น้องจ๋าเนาะ เพราะว่าถ้าลงหลายๆ ก็บ่มี ถามว่ามีประโยชน์บ่ ก็มีประโยชน์จ้ะ มีประโยชน์ พันบ่ทันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ เพียงแต่ว่าผ่องพรรณสิลงคลิปแบบนี้เพื่อที่ว่าจะได้รักษาช่วงที่ผ่องพรรณลงคลิปได้เนาะ ลงคลิปไว้ให้ครบจ้ะ มื้อละสามคลิปจ้ะ ช่วงนี้ผ่องพรรณสิลงมื้อละสามคลิปพี่น้องจ้า เพราะว่าลงไปแล้ว ลงไปแล้วเป็นไร ลงไปแล้ว เพิ่นเอาโฆษณาเข้า แต่เฮาบ่ได้เงิน เฮาบ่ได้เงินใน สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ล้างถ้วยล้างจานน้ำก็บ่ได้ ดีที่ผ่องพรรณมีน้ำในโอ่ง ดีจะมีน้ำในโอ่ง EP 2 พี่น้องจ้า กดสองถึงสามคลิปก็พอแล้วผ่องพรรณเนาะ ส่วนคลิปเดียวก็คนบ่มีกฎมีเกณฑ์ในคลิปเดียวเนาะ ว่าบ่ฮู้ว่าเฮาสิผ่านยามใดก็ส่งไปเรื่อยๆ คือเก่าพี่น้องจ้า ถ้าผู้ใดอยากเปิดค่าการคะแนนไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรจ้ะ นาทีบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยัง ก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ คะแนนไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรจ้ะ นาทีบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยัง ก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ ก็ไม่เป็นไรจ้ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ คนเฮาก็ต้องมีเนาะ ต้องมีลืม แต่ผ่องพรรณก็สิเก็บ EP นี้ไว้ ถ้าบ่ทันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ แต่ว่าเฮาก็บ่มีรายได้ แต่ทางรายได้น่ะก็คือทางเฟซบุ๊กเพิ่นเอาไปแล้วพี่น้องจ๋า ตัวเฮาสิผ่านกฎผ่านเกณฑ์ มิฉะนั้นก็คือลงหนึ่งถึงสอง ก็ไม่เป็นไรจ้ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ คนเฮาก็ต้องมีเนาะ ต้องมีลืม แต่ผ่องพรรณก็สิเก็บ EP นี้ไว้ พัฒนา แต่ว่าทางเฟซบุ๊กเพิ่นได้เงินของพี่น้องจ้า แต่ก็สิลงไว้จ้ะ แต่ก็สิบ่ลงหลาย เพราะว่าถ้าลงหลายไปเฟซบุ๊กเพิ่นก็เอาโฆษณาเข้าให้เฮาทุกคลิป แต่แบ่งเป็นสองคลิป คืออัดผู้ละเทื่อจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ ก็จะมีงานส่ง AI จ้ะ หลายๆ คน หลายๆ คนก็คือแบบว่า ข้อยก็บ่มีประโยชน์ แต่ว่าประโยชน์ส่วนหลายสิอยู่กับเฟซบุ๊กจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเอาโฆษณาเข้าของเฮา เพิ่นก็หารายได้จากคลิปของเฮาไปแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ หมายถึงว่าไปคอมเมนต์เพื่อน ไปดูงานให้เพื่อนนู่นนี่นั่น หลายๆ บ้าน หลายๆ หม่อง หลายๆ ที่ บ่แม่นว่าไปหมดมื้อพี่น้อง ไปต้องมีเวลาพักผ่อน แต่เป็นแต่ว่าเฮาบ่ได้เงิน เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคลิปที่เฮาลงจ้ะ เพราะว่าเฮายังบ่ทันผ่านกฎผ่านเกณฑ์จ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวผ่องพรรณก็จะลงสักสามคลิป คลิปได้เนาะ ลงคลิปไว้ให้ครบจ้ะ มื้อละสามคลิปจ้ะ ช่วงนี้ผ่องพรรณสิลงมื้อละสามคลิปพี่น้องจ้ะ เพราะว่าลงไปแล้ว ลงไปแล้วเป็นไรก็พอ แต่ผ่องพรรณจบผ่านสตรีมยามใดผ่องพรรณก็สิกระหน่ำดับเบิลเซลเลยพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณก็สิหาคลิปลงหลายๆ เนาะ เพื่อสิเป็นรายได้ของผ่องพรรณอีก มันจะธรรมชาติ ที่สาหาบ้านก็พอ พักผ่อนเฮ็ดงานเฮาประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า แล้วเพิ่นก็นำมามื้อนั้นมื้อนี้แน่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีคนเข้ามาหาเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ ผ่องพรรณก็ไม่เป็นไรจ้ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ คนเฮาก็ต้องมีเนาะ ต้องมีลืม แต่ผ่องพรรณก็สิเก็บ EP นี้ไว้ เลิกคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปเลยจ้ะ บาย คันบ่ทันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ เพียงแต่ว่าพ่อพันธุ์สิลงคลิปแบบนี้เพื่อที่ว่าจะได้รักษาช่วงที่พ่อพันธุ์ลง หมายถึงว่าไปคอมเมนต์เพื่อน ไปดูงานให้เพื่อนนู่นนี่นั่น หลายๆ บ้าน หลายๆ หม่อง หลายๆ ที่ บ่แม่นว่าไปหมดมื้อพี่น้อง ไปต้องมีเวลาพักผ่อน แต่เป็นเสียงโฆษณา แต่ว่าทางเฟซบุ๊กเพิ่นได้เงินของพี่น้องจ้ะ แต่ก็สิลงไว้จ้ะ แต่ก็สิบ่ลงหลาย เพราะว่าถ้าลงหลายไปปุ๊บเพิ่นก็เอาโฆษณาเข้าให้เฮาทุกคลิป แต่คันบ่ทันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ เพียงแต่ว่าพ่อพันธุ์สิลงคลิปแบบนี้เพื่อที่ว่าจะได้รักษาช่วงที่พ่อพันธุ์ลงธรรมชาติ ที่สาหาบ้านกับพ่อพักผ่อนเฮ็ดงานเฮาประมาณนี้แหละพี่น้อง